ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง First Real Channel ครับ เราจะมาเล่น Minecraft พิชิตมังกร อี พี สาม ต่อเลย ซึ่งบ้านที่ทุกคนเห็นนี่ เป็นบ้านไม้ที่ผมไปเล่นหลังไม้มา แล้วผมก็สร้างสุเรศสุร่ายมาก และผมก็ไปค้ามาเพิ่มนี่เต็มเลย ที่ผมก็พังไปหมดเลย เอ้า เย็นแล้วเหรอ ยังไม่มีเตียงเลย อ้อ เตียงอยู่ข้างบนจำได้ละ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผม มุ่งเข้า เอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ เราจะมุ่งเข้าสู่ สองร้อย ซับสไครบ์ ไปด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นอนหน่อย โอเค อ้าว ทะลุเลย อืม เราก็ มาครับพิชิตมังกรแล้วนะ เราก็จะ พิชิตมังกรให้ได้ แต่มันน่าจะนานมาก เอ๊ะ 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 ตัวนี้มันไม่สมประกอบทุกคน นั่น จาก อี พี ที่แล้วได้ไหมที่เราตายอ่ะ รู้สึกโคตรเสียดายเลยเนี่ยขนมปังได้มาตั้งเยอะ จาก อี พี ที่แล้ว ทำไมกูไม่ไปทำที่ขุดวะ เออ เหมืองที่ขุดไว้ก็ไม่รู้อยู่ไหนจำไม่ได้ละ ว้า ในตัวมีไม้อยู่ ครับครับ ครับ ครับ โอเค ทำไมคนเขาชอบดูมาครับกันนะ สงสัย สงสัย อืม เรามาทำอะไรที่นี่วะ อ๋อครับ ครับที่ขุดดิน แล้วก็อันนี้ แล้ว ที่ขุดดินเดี๋ยวใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยก็ได้ <laughs> อุ้ยแกะ ตัด ตัด ปึ๊บ คลิปนี้ผมก็ไม่รู้น่าจะยาวเท่าไหร่อะ ทำไมมันเจอแต่อีหินอันเนี้ยทุกคน เนี่ยอีหิน อะไรวะ อ่านก่อน ต้องไปอ่านออกไหมนะ อ่านแป๊บคืออะไร ดิลิเต้ อืม อะไรที่ผมไม่ใช้ เออ เออ นี่แหละ ปกติ ไอ้ชั้นหินปกติ นี่แหละที่ต้องการ ขุดไปยาวๆจนกว่าพิกแอคจะพังเลย ทุกคนตอนผมเปิดเทอมแล้วผมก็ไม่น่าจะลงคลิปแค่เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เพราะว่าถ้าผมผมเปิดเทอมผมน่าจะลงได้แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะมันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ผมไม่สามารถบอกได้ เพราะว่าไปเรียนแล้วการบ้านอาจจะเยอะ เพราะการบ้านป หกมันน่าจะเยอะ ถ้าให้ผมเดา โรงเรียนทุกคนเปิดวันที่เท่าไหร่กันทุกคน ผมผมเปิดวันที่สิบหกพฤษภา พฤษภาพฤษภาคมนะ เออพฤษภา โรงเรียนผมเปิดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะทุกคนเปิดวันที่เท่าไหร่ โอ้โหมัน เปิดกันแล้ว โอเคจะค้างจะขุดได้กี่อันหนึ่งถึงได้กี่ชิ้น หนึ่งกอง ประมาณหนึ่งกองใช่ แล้วผมมันใช้ได้ไหม ผมไม่ใช่เลยไม่เคยทำเลย ไม่ถึงหนึ่งกองเลย ไม่ถึงมากเลยทุกคน ยังไงมันก็ไม่ถึง แต่ก็ น่าจะ น่าจะได้ได้ มันขัดใจว่ะน่าจะน่าจะ เออแล้วเราไปมีข้อสงสัยเลย ถ้าเราพวกที่ขุดแล้วทำเรือมันจะทำได้ไหม อยากรู้อะว่ามันจะทำเรือได้ปะ เชี่ย เก็บมาเลย ทำเก็บไว้อ่า เราอาจจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนี้หน่อยนะ ซึ่งเราจะเดินเราจะออกเดินทางแล้วซึ่งเราจะขับของก่อนจะอำลาบ้านนี้ โอเคขนมพร้อมอะไรพร้อมจัดเรียงของก่อน ชึบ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  ชึบ โอเค ต่อไปก็ขนมปังแล้วก็พวกนี้โอเค เออ อี พี ที่แล้วที่ผมเอาอะไรนะเอาไอ้ไอ้ไม้ไปย่างอ่ะ ผมเอาไปย่างไอ้เตาที่มันทำอาหารทุกคน ผมลืม มาเราก็จะขุดไปกันเลย เราจะเปิดบ้านหลังนี้ไว้โดยที่เราจะไม่ทำอะไรเลย เออไม่ต้องไฟเรามีสิบอัน โอเค อำลาบ้านหลังนี้ ณ เวลานี้ เอาเตียงมา เอานี้เก็บไว้แล้วกัน ไม่น่าได้ใช้เท่าไหร่ ไป ออกเดินทางได้ เป้าหมายคือหมู่บ้าน villager เราจะหาหมู่บ้าน villager เจอไหม ไม่รู้ จนถึงตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะที่ผมอยู่มันเป็นเกาะหรือว่าอะไร ผมเดินวนมาหลายล้านรอบมากอะ ติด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 เอ้ย ม้าผีสิง หิวบ่อยเท่าว่า เราต้องการกินแต่ขนมปัง เออ เฮ้ยเพิ่งเอ๊ะตรงนี้เราเคยไปแล้วนี่หว่า เอ๊ะ จำได้นะว่าตรงนี้เราเคยไปแล้ว เราลองไปฝั่งนู้นดิ เออไบโอมสวรรณามันมีถึงไหน อยากรู้ว่าไบโอมสวรรณามันมีถึงไหน สวรรณาไปไหนวะ เออสวรรณาหาย อ๋ออยู่นู่น อืม จำไบโอมสวรรณาได้เลย อี พี แล้วเราตายไบโอมสวรรณา นี่เรากลับมาเจอแล้ว เมื่อกี้จำได้นะว่าเก็บขนมปังไปแล้ว หิวบ่อยมาก ขอโทษแกะอยากหาอะไรตีเล่นมันคันมือ ถ้าเสียงเบาหรือดังไปยังไงก็บอกได้นะครับ เพราะว่าผมไปดูคลิปที่แล้วมาที่ผมทำไว้อะ เสียงเบาเบาแบบเบา แบบเบาแบบเบาเบาซุปเปอร์เบาเลย โอ้โห เราจะเจอเลวีนที่เราตกไปไหม ไม่รู้ ถ้าเราเจอ ก็ไม่มีประโยชน์ เผลอๆตกไปอีก ที่ขุด อันนั้นก็ต้องลาจากกันไปแล้ว เฮ้ย เป้าหมายสำเร็จ โอ้ ทุกคนแหลกแล้ว นี่คืออะไรนะ เอ้ย เดี๋ยวค่อยมาสำรวจมีไฟอยู่ ไม่ใช่หมู่บ้านร้างซะด้วย เราจะไม่ฆ่าโกเลมนะ เรายังเหลือโกเลมไว้อยู่ ขอโทษครับ ขอโทษ ออกไป ไอ้อูฐบ้า โอเค แคปซะหน่อย แคปไปทำปกคลิป แชะ โอเค เราขอจองบ้านไว้ก่อน อี พี นี้ก็จะเป็นการสำรวจเหมือง เฮ้ยเนี่ยเตียงสีส้มด้วย อยากได้บ้านสองชั้นอย่างเงี้ย มีบันไดปะ ทำไว้เพื่ออะไรวะสองชั้นอะ ถามจริง ทำไว้เพื่ออะไร หาบ้านก่อนว่าเราจะอยู่บ้านไหนดี ถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ดีเท่าไหร่ คิดว่าบ้านนี้แหละ โอเค save You can sleep at night คุณสามารถหลับได้แค่ตอนคืน เนี่ย checkpoint ละ point set วางของ craft กล่องด้วยดีกว่า craft พอไหมเนี่ย เออพออยู่ You want the thing in hand มองมันสัตว์ เราจะเก็บของไว้ในนี้นะ เฮ้ยใครถือน้ำลายวะ เอ้ย เราจะเก็บของไว้ในนี้นะ แล้วเราก็จะออกไปสำรวจเมือง เราจะบอกไฟไว้หน้าบ้านเพื่อทำสัญลักษณ์เป็นบ้านของเรานะทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนมันจะเย็นแล้วนะ ทุกคนเฮ้ยคนนี้มีอะไรให้แลกมากเอ่ย อยากรู้ เฮ้ยอุ่นนะ กู เฮ้ย emerald มันพอกันพีชเหรอ lapis มันแพงกว่า emerald ได้ไงวะ มึงดู แลกน้ำแข็ง น่าเลือดจัดแม่งน่าเลือดชิบหายเลย ชาวบ้านเข้าบ้านได้แล้วกดกระดิ่งก่อน โอ้โห เสียงดังชิบหายเลย เสียงดังดัง เข้าบ้านทุกคน เข้าบ้านได้แล้ว บอกให้เข้าบ้านไงเดี๋ยวพวกมึงโดนแดด เรื่องของมึงแล้วกัน นอนดีกว่า นอน มันยังไม่กลางคืนอีกเหรอ เออ อืมลุง trade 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 อะไร อืมออกไป ออกไป นี่ลุงจะทำอะไรผมป่ะเนี่ย ข้าปิดปากข้าปิดปากลุง เออไม่หลับให้เหรอ เช้ายัง เช้ายังอะ เช้าเฉย ใครสั่งให้เข้าบ้าน โอเค ป่ะเราจะไปสำรวจถ้ำกัน ว่าในถ้ำจะมีอะไรหรือไม่ สวัสดีลุง ถ้ำอยู่ไหน ถ้ำอยู่ไหน ถ้ำอยู่นู่นเหรอ ใช่ปะ ทำฮะ นี่ไง ไม่น่าใช่นะเนี่ย ถ้ำมันหายไปไหนวะ ไม่ยังเจออยู่เลยอะ เอ้ยอยากได้บ้านนี้ว่ะ ปะ ใครมันออกแบบบ้านวะ เรียกมาคุย ด่วนเลย มันขัดใจซะเหลือเกิน หมาอยู่บ้านอีก เออ ดี เรื่องของหน่อย ขนมปัง ขนมปัง กับแผนที่ ดูสิ ไลฟ์ไปอยู่ ไป ไหม เดี๋ยวเปลี่ยนบ้านมาอยู่หลังนี้ดีกว่า นี่มันดิสิ ขุดให้หมด โอ้โห perfect นี่สิที่เรียกว่าของแท้ อ่ะถอนมา เฮ้ย บ้านนี้น่าจะมีของให้ดูนะ มีจริงด้วย ดีดี เดี๋ยวเราเอาใส่บ้านเอา You want to see in you see and my my money แปะ แปะ โอเค แปะแค่นี้แหละได้แน่นอน โอเค แล้วเราก็ตัด สุดท้ายแผนที่เราก็ต้องเอามาดีนะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ มันเอาไว้ทำอะไรนี่ เฮ้ย อ๋อ มันเอาแผนที่มาบวกกันได้ อืมมันคือต้องเอาแผนที่มาติดตั้งไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า เออ ถือว่าทำดีนะ รู้ รู้ว่าต้องติด ปุ๊บ อ้าว วางผิด อึ๊บ วางไฟ วางผิด โอเค มีกล่องสองกล่อง แล้วก็อันนี้ที่ต้องวาง โอเค นี่แหละ perfect ของแท้ อืม เก็บของก่อน เก็บไฟ ไฟไม่ต้องเก็บ เก็บไฟทำเพื่อ เก็บของ อึ๊บ เอ้ย ลืม ลืมตัวเก้าอี้เฉยเลย โอเค โต๊ะกับเก้าอี้เอาวางไว้ไหนวะ ทำเตียงสองชั้นดีกว่า <laughs> ทำเตียงสองชั้นดีกว่า ทำเตียงสองชั้น นี่เตียงสองชั้นเสร็จละ น้องทำได้ ป่ามันไกลไปเหรอ This is เออ Base มันไม่มีฐานรองเหรอ About it about about it ถ้าลองดู ถ้ามันมีฐานรองอะ อ๋อ มันยังไม่กลางคืนมั้งไม่รู้ ทำไมมันพูดไม่เหมือนกันวะ เออใช่เตียงสองชั้น มันต้องไกล มันไม่มี จุด เอ๊ะ ลองเอาไฟออก ไม่ได้อยู่ดี เราแปะไฟไว้ตรงนั้นแหละ โอเค เราได้เตียงสองชั้นแล้ว เราไปสำรวจเหมืองกันไป ชึบชึบชึบ อย่าให้รู้นะว่ามีใครเข้าบ้านนะ ศพไม่สวย บอกไว้ก่อน เหมืองอยู่ไหน ฉันลืมแล้ว เหมืองจ๋า เหมืองอยู่ไหน เหมืองอยู่ตรงไหน เออ เหมืองอยู่นี่ ใช่ใช่ เรื่องวัน เดี๋ยวใต้ตายเออ มันไม่มีอะไรที่จำเป็นเลยอะ ดูดิ มีเห็ดด้วย มันไม่มีอะไรที่จำเป็น เพราะฉะนั้นเราจะไม่ลงเหมือง แล้วขึ้นไงอะ โอ้ย ต้องขุดดินขึ้นอีก น่าจะเตรียมบล็อกมา เชอะ เชอะ โอเคนะ อืม อุ้ย เหมือง อันนี้น่าลงว่ะ แต่เราไม่เสี่ยง <gasps> เกือบแล้ว นึกว่าลงเหมืองขอขุดไอ้นี่ก่อน เขาใช้อะไรขุด ไม่รู้เขาใช้อะไรขุดแต่เราจะขุดเลยอย่างนี้ ไปแล้วกันนะ อือ villager ทำอะไรน่ะ villager ตัวนั้นน่ะ เขาทำอะไรของเขานะ เปิดประตู ปิด ครับ ครับเราจะเอา ทำไมมัน โอ้โห ข้าวเพียบเลย อือหือ เฮ้ย ขาดแค่อีเมล็ดอันนี้ เมล็ดอะไร โกโก้บีน ไม่มีอ่ะ ครับ ขนมปังไว้เยอะเลย นี่แหละ จึ๊บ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  โอเค หมดละ โอเค เก็บของก่อน โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วย สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ